ความคิดที่มันค้นหา ความคิดที่มันงอกงาม ลึกซึ้ง หรือ ที่มันแปลกใหม่ขึ้น แต่มีรากเหง้า รากเหง้าของตัวเองอะ อยู่เนี่ย มันค่อนข้างจะ ต้องเรียนรู้ ต้องทดสอบหลายๆแบบ ไม่ใช่ทำเป็นอย่างเดียว แล้วก็ไม่ทำอย่างอื่นอย่างนี้ หรือทำเป็นหลายอย่างแต่ไม่มีตัวตน มันก็ใช้ไม่ได้ อยากทำอะไรก็ทำ แล้วก็เรียนรู้ไป แต่ไม่ได้ทำแล้วทิ้ง หรือทำแล้วไม่รับผิดชอบ ทำแล้วก็ต้องพัฒนา